สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาติดตั้งแอป SCB แบงค์ม่วงจาก Play Store ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นบางคนที่จะเจอนะฮะ ซึ่งผมถูกหวยพอดีนะครับเดี๋ยวมาแก้ปัญหาให้ดูกัน เครื่องนายแบบนี้ก็ Poco F3 นะครับ เดิมๆเลย ROM เดิม global นะครับ ไม่ได้ root อะไรทั้งนั้น แอปอื่นโหลดมาได้หมดเข้าได้หมดนะฮะ ถ้าเข้า Play Store ไปแล้วค้น SCB ไม่ขึ้น สำหรับ Xiaomi Redmi Poco นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ROM เดิม MIUI เนี่ย มันจะมี Get Apps ซึ่งเป็น Third Party Store ของ MIUI เนี่ยติดมาอยู่แล้วนะครับ คุณไปโหลดจากใน Get Apps ได้เลยครับ พิมพ์ค้นหาใน Get Apps เลยครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้คุณก็ติดตั้งได้ละ ส่วนมือถือยี่ห้ออื่นๆนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี Third Party Store เหมือนกันหมดนะครับ อาจจะยังสมมติที่ต่างว่าถ้าคุณหาแอป Third Party Store ไม่เจอ หรือมันไม่มีอย่างง่ายสุดนะครับ คุณก็แค่ไปหาโหลดไฟล์ APK ของแอปมาติดตั้งเองนะครับ อันนี้ก็วิธีการเบสิกสุดแล้ว น่าจะพอจะทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าแล้วจะโหลดไฟล์ไหนล่ะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน หรือว่ามันจะปลอดภัยไหม ผมไม่ได้บอกว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้นะ แต่แค่ว่าจุดประสงค์ผมคือการนำเสนอทางเลือกต่างๆ ว่ามันสามารถทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ได้นะครับ อะไรประมาณนั้นนะ มันก็จะมี Third Party Store นะครับ ที่เป็น Open Source นะครับ ที่ชื่อว่า Aurora Store แอปนี้คนเล่นหัวเว่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงที่ Google ถอด EMUI ของหัวเว่ยออกเนี่ยนะครับ คนใช้หัวเว่ยก็จะใช้ Aurora Store นะครับ ในการอ้อมเข้าไปติดตั้งแอป ไฟล์อย่างเป็นทางการจะปล่อยอยู่ที่ F-Droid นะครับ ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะ เข้ามาแล้วก็เลื่อนมา ข้ามไอคอนดาวน์โหลดแอป F-Droid ไป ก็จะเจอเนี่ยนะครับดาวน์โหลด APK ตัวนี้ก็จะคือไฟล์ Aurora Store นะครับกดโหลดเลยครับกดติดตั้งได้เลย ในหน้าติดตั้งแอปก็ติ๊กรับทราบเงื่อนไขไปนะครับ MIUI นะครับ ก็จะขึ้นแจ้งข้อจำกัดในการใช้งานแอปนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ กด Ignore นะครับ เพื่อปิดไป เปลี่ยน Themes อะไรได้นะครับ ปรับแต่งได้ เปลี่ยน Accent Colors ได้ Finish คุณไม่จำเป็นต้องล็อกอิน Google นะครับ คุณเข้าใช้งานแบบโหมด Anonymous ได้นะครับ แบบไม่ระบุตัวตนนะครับ อันกลางเนี่ยนะ เรียบร้อย ภาวนาขอให้ search ไม่ขึ้น จะได้อธิบายต่อ ช่องค้นหาเนี่ยนะครับ พอคุณเข้ามาใน Aurora Store แล้ว พิมพ์ search หาแอปที่เราต้องการครับ อ้าวเสือกขึ้นอีก อ่ะ ขึ้นให้ติดตั้งได้แล้ว ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณค้นแอป SCB เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันมีข้อความขึ้นว่า this account is rate limited แบบนี้นะครับ แล้วหน้าตรงนี้มันขาวๆ ไม่ขึ้นแอป SCB นะ ให้กลับมาที่ตรงหน้าแรกนะครับ ตรงการตั้งค่ามุมซ้ายบนเนี่ย account กด log out ครับ แล้วกด anonymous login เข้าไปใหม่ครับ ให้มัน generate anonymous Gmail ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วกลับมา แล้วคุณก็ไปค้นหาแอป SCB ดูอีกครั้งนะครับ คราวนี้มันจะขึ้นแน่นอน ผมพยายามลบแอปลงใหม่รีเครื่องอะไรหลายรอบแล้วนะครับ เพื่อให้มันเกิดปัญหาให้ดูนะครับ แต่ว่ามันดันไม่เป็นแล้วรอบนี้ตอนถ่ายคลิปนะครับ ก็ติต่างเอาแล้วกันนะครับผม ส่วนใครไม่ตั้งใจดูคลิปก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ บอกวิธีแก้ให้หมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมลองติดตั้งให้ดูเลย นี่เป็นไฟล์ Official เลยนะครับ คือเป็นไฟล์ตัวเดียวกันกับที่คุณติดตั้งบน Play Store นะครับ เดี๋ยวที่ตัว ROM ก็จะมีการขออนุญาตสิทธิ์การติดตั้งแอปผ่าน Aurora Store อีกทีนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็โหลดมาลงได้แล้ว แล้วก็จากที่ผมเคยลองใช้มาแล้วนะ พอเราติดตั้งแอปเสร็จแล้วเนี่ย SCB เนี่ย ต่อไปเวลามีอัปเดตนะครับ มันก็จะขึ้นอัปเดตใน Play Store ให้นะครับ อันนี้จากที่ใช้มานะ ก็ตามนี้ครับผม วิธีการติดตั้งแอป SCB นะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาไม่สามารถติดตั้งได้จาก Play Store นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพครับทุกท่าน สวัสดีครับ